สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ About a Toy รายการ review ของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคย สำหรับคลิปนี้เราจะมา review ของแรงของหายากเป็นที่ต้องการสุดๆ ณ ชั่วโมงนี้ รถเท๊กซี่มิเตอร์ Majorette ครับ Majorette รถเหล็กของเล่นสัญชาติฝรั่งเศสที่มีตำนานมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี เป็นแบรนด์ผลิตรถเหล็กที่มีชื่อเสียงขายได้ทั่วโลกสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความสวยงามสมจริง โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เอมิล เวอรอน ชาวฝรั่งเศส ได้ก่อตั้งบริษัทขึ้นมา เริ่มจากการผลิตทางรถไฟแบบจำลอง ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ รถรุ่นแรกปรากฏในตลาดภายใต้ชื่อ Majorette Majorette จนกลายเป็นผู้ผลิตรถเหล็กรายใหญ่ที่สุดของฝรั่งเศส ของเล่น Majorette ทั้งหมดผลิตขึ้นในโรงงานของ Simba Dickie Group และผ่านการทดสอบตามมาตรฐานสูงสุด รถเหล็กที่เห็นส่วนใหญ่ผลิตในประเทศไทย และบางส่วนก็ผลิตในโรงงานในประเทศฝรั่งเศส เอาละเกริ่นมาพอสมควรแล้ว เราไปแกะแพ็คถอยรถแท็กซี่กันเลย รถเท๊กซี่มิเตอร์ Majorette ก็จะมาในรูปแบบ Blister Pack เหมือนค่าย Hot Wheels คู่แข่งนั่นแหละ ก็จะมีลายธงชาติไทย และ background เป็นรูปวัดพระแก้ว มียักษ์วัดแจ้งสื่อถึงประเทศไทยอย่างชัดเจน จะมีตัวหนังสือคำว่า thai taxi จัดวางอยู่ด้านข้าง และแน่นอนต้องมีรูปรถเท๊กซี่มิเตอร์พระเอกของเราอยู่ด้วยครับ มุมขวานี้ก็จะมีตัวหนังสือเล็กๆ เป็นคำว่า Toyota Corolla Altis ซึ่งเป็นรุ่นที่ยอดนิยมนำมาทำเป็นแท็กซี่ของไทยเรานั่นเอง พลิกมาด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดยุบยับไปหมดจะมีสติกเกอร์มาตรฐานมอกและชื่อผู้จัดจำหน่าย อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับ รถ Majorette นี้ Made in Thailand นะเออ อ้าวมาแกะออกจากแพ็คกันเลยดีกว่า ออกมาแล้ว สังเกตรายละเอียดมันเนียบสวยงามสุดๆ สีเหลืองเขียวอย่างที่รู้กัน คือแท็กซี่ส่วนบุคคลนั่นเองจะมีการพ่นตัวหนังสือด้านข้างประตูเหมือนของจริงเป๊ะ อ่าคันนี้อาจจะโดนปรับได้นะครับไม่มีโป๊ะไฟว่างให้ผู้โดยสารได้ดูเลยเสียดายตรงจุดนี้ ล้อก็เป็นแบบรถเหล็กทั่วไปสีเงินเงางาม มาดูท้ายรถบ้างก็จะมีข้อติแค่ขาดทะเบียนรถไป กลายเป็นรถแท็กซี่ป้ายดำกันเลยทีเดียว ก็เข้าใจว่ามันคงเล็กเกินไปที่จะใส่ได้นั่นแหละ มาดูคันต่อไป เป็นสหกรณ์แท็กซี่ Majorette สีฟ้าครับ แกะกันเลย สำหรับคันนี้ก็จะเป็นประเภทถ้าเราโบกก็อาจจะเจอสวนว่าไปส่งรถครับนั่นแหละ ก็จะใช้ โตโยต้า Altis รุ่นเดียวกันกับแท็กซี่สีเขียวเหลือง ด้านข้างก็จะพ่นตัวหนังสือสหกรณ์แท็กซี่ Majorette อย่างชัดเจน อ่าคันสุดท้ายให้มันเป็นสีชมพู แกะออกมาเลย ก็จะเป็นแท็กซี่สหกรณ์ Majorette เหมือนสีฟ้าครับ ดูหนังสือคมชัดไม่เบลอเลย ป้ายไฟด้านบนก็สวยเหมือนเป๊ะ อย่างที่บอกไปเสียดายแค่อย่างเดียวคือขาดโป๊ะไฟว่าง จุดเด่นจุดสำคัญของแท็กซี่เลย ด้านหลังก็เป็นแท็กซี่เถื่อนๆเหมือนกัน อ๋อมีพ่นสายด่วนติดข้างรถด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถเหล็กที่งานดีงานละเอียดน่าสะสมมากๆครับ ไหนลองมา test drive กันดูหน่อย ลื่นปลื้ดวิ่งฉิวเลยทีเดียว สำหรับใครที่อยากได้ก็รีบพุ่งตรงไปที่เซเว่นสาขาใกล้บ้านกันได้เลยครับแต่บอกก่อนเลยนะว่าของหมดเร็วมากๆเลย และล่าสุดเห็นข่าวว่าจะมีมาอีกสามสีนะครับผมนี่รอเลยส่วนสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ รายการ About a Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplus studio วี ทู เป็นเพจใหม่นะครับ ตามไปกดไลค์กันได้ และ YouTube Channel ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช aplusx อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ